สวัสดีครับผมวันนี้ตกปลาช่วงเย็นๆกับน้ำม่อนนะครับ วันนี้ก็ใช้นี่นะครับ ปลายางนะฮะ ปลายางโมดิฟายนะครับนี่นะ ก็หมายก็ทุ่งนากว้างๆโล่งๆอย่างนี้เลยนะฮะ ช่วงนี้ เหยื่อผิวน้ำมันไม่ค่อยกัดนะฮะก็เลยต้องโมมาเป็นอย่างนี้นะ ก็กัดปุ๊บวัดปั๊บเลยนะครับไม่ส่งนะครับวันนี้ นี่นะคอยลองคอยติดตามชมนะจะได้ตัวไหม ไปชมกันเลยครับ มีตัวไล่นะแต่ไม่งับนะ มีปลาไล่นะฮะแต่ไม่งับ ไม่กัด มีปลาไล่แต่ไม่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับวันนี้โอ้ในตัวแล้วฮะ นี่สำเร็จครับ นี่นะฮะ เข้าเต็มเต็ม นี่นะครับ ไซส์ก็ประมาณ3ขีด4ขีดประมาณนี้นะครับ งับปุ๊บฟัดปั๊บ ลอยปั๊บนะฮะ เป็นว่าเจอตัวนะครับวันนี้ หน้ากล้องเราอาจจะเลอะนิดนึงนะครับมีเมือกปลามาเกาะพอดีนะฮะ นี่นะ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะงับปุ๊บวัดเลยนะ เรียบร้อยครับ